สนุกสุดมันไม่เกรงใจใคร ต้องฟินเวอร์รวยเวอร์ฟิน88เกมเท่านั้น
สวัสดีครับวันนี้เรามากับเกมนี้เลยนะครับ Coffee Wild นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อฟรีเกมในเกม Coffee Wild กันนะครับเรื่องบอกเลยว่า เกมนี้สุดยอดมากๆนะครับแต่ก่อนอื่นนะขอเตือนเลยนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับปรึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะลงทุนอะไรก็ตามโลกใบนี้ล้วนมีความเสี่ยงนะจ๊ะเกมนี้อยู่ในค่ายของ Pragmatic Play ครับผมซื้อในราคา แบบแน่นๆเน้นๆเลยนะครับ 8,400 นะครับกดไปเลยนะครับเกมนี้ ถ้าใครไม่อยากจะซื้อนะครับก็ เข้าฟรีเกมเองได้ที่การสะสมถ้วยกาแฟ3ถ้วยนะครับถ้วยกาแฟจะมากับ สัญลักษณ์อะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเกมนี้ตัวคูณเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ ทุกครั้งที่มีการหมุนใหม่หรือ ไม่ว่าจะเป็นการหมุนจากของเราหรือว่าการหมุนจากกันได้นะครับนะ ทุกครั้งจะมีการเพิ่มตัวคูณด้วยนะครับเห็นไหมตอนนี้คูณ6แล้วนะครับตอนนี้คูณ6แล้วนะครับ อย่างนี้นะครับถ้าเราได้อย่างนี้นะครับก็จะขยับไปคูณ7เลย ต่อไปขยับไปคูณ8นะครับ แล้วก็ถ้าหมุนใหม่อีกก็ขยับอีกนะครับตัวคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเกมนี้ค่อนข้างดีนะครับ ช่วงท้ายๆจะได้ค่อนข้างแพงนะครับ เห็นไหมดอกนี้ก็บอกแล้วว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับก็ต้องเสี่ยงเป็นธรรมดานะครับ เดี๋ยวเรายัดเพิ่มแล้วกันนะครับนะหลังจากที่เราเสี่ยงไปเมื่อกี้มันไม่คุ้มนะครับเราซื้อเลย 10,800 นะครับตอนนี้ ดูซิว่าจะเป็นยังไงจะมาหรือเปล่านะครับสำหรับตานี้นะฮะรอบนี้นะครับไปลุย
ว้าว
อย่างนั้นก็ได้เพิ่มตัวคูณนะครับมาสักรอบนึงก็ยังดี เป็นคูณ3นะครับตอนนี้ ไปที่คูณ4ไม่ได้อะไรเลย มันต้องเพิ่มสวยครับสวยครับอย่างนี้ก็ big win แน่นอนนะครับจัดมาที่ 3,645 ครับ แล้วมีต่ออีก1ชุดด้วยอยู่ที่คูณ6เลยครับมาอีก 5,100 เลยครับแน่นๆแน่นอน ยังได้อีก1รอบโอ้โหรอบนี้ 14,000 แล้วครับนะคุ้มแล้วครับเรียบร้อยครับจังหวะนี้ฮะ แล้วกาแฟมา4แถวอย่างนี้ก็ไม่ต้องสืบมาอีก 4,600 นะครับนะคืนทุนทบต้นทบดอกเลยทีเดียวนะฮะ คูณ11แล้วด้วยนะครับคูณ11แล้วด้วยไปที่คูณ12ด้วยครับตอนนี้โอ้โหแน่นๆเลย ดูดิครับโอ้โหแล้วไหลยาวๆนะครับนะ 16,000 แล้วครับแล้วไหลยาวๆ 17,000 แล้วครับ 18,000 19,000 แล้วครับโอ้โหแล้วดูดิครับ 19,000 แล้วครับจะ 20,000 แล้วอีกนิดเดียว ถึงแล้วครับ 21,000 แล้วฮะโอ้โห แน่นๆอย่างนี้ครับ big win อีกแล้วครับเห็นไหมฮะนี่แหละครับนะคือความสนุกของการซื้อฟรีเกมเกมนี้นะครับ อยู่ในค่ายของ Pragmatic Play เลยนะครับนะแล้วดูดิครับ 25,000 ครับโอ้มันจุกจุกเลยอ่ะครับ แน่นๆเลยสำหรับเกมนี้นะครับอ่ะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าผมจะมีเกมอะไรนำเสนอกันอีกนะครับสวัสดีครับ
สนุกสุดมันไม่เกรงใจใคร ต้องฟินเวอร์รวยเวอร์ฟิน88เกมเท่านั้น